หนึ่งนะครับ พอเริ่มเกมมาเราต้องเลือกแวนไม่งั้นก็เทลนะครับผม carry เท่านั้นนะครับผม เพื่อที่จะจบ เร็วได้ดาวเร็ว เริ่มเกมมาแล้วก็วิ่งเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดอะไรมากครับเคลียร์ creep และยิงศัตรูให้ตายนะครับผม แล้วก็รอจนเกราะของป้อมจะหมดนะครับ ตอนนี้มีเกราะสีเหลืองอยู่ แล้วก็ตีเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตีนกนะครับ ถ้า mana หมดแล้วก็ไปขโมย buff ฟ้านะครับผม แล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยๆ ศัตรูมาแล้วก็ฆ่ามัน แล้วก็ตีป้อมแตกดันอย่างเดียว เลนอื่นเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจ ดันป้อมอย่างเดียว เก็บ creep เอา buff ฟ้า ดันไปดันไป ดันจนชนะนะครับผม ตายไม่เป็นไรครับ รอเกิดเกิดใหม่ ไม่ต้องรอไม่ต้องไปเลนไหนอยู่เลนตัวเองครับบุกอย่างเดียว จบอย่างเดียวเลย แล้วก็ชนะนะครับผม โอเค จบนะครับ